เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Honda City ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Honda City คันนี้เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์นะคะ น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ เราก็เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์นะคะ ที่ว่ามาตอนแรกนะคะ คลัตช์ไม่ทำงานนะคะ ตอนนี้ ชุดคลัตช์ก็ทำงานปกตินะคะ ชุดคลัตช์ก็คือตัวด้านล่างนี้นะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ คอมทำงานพัดลมทำงานนะคะ คอมตัดพัดลมหยุดนะคะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ 5 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 32 นะคะ สรุปแล้วคันนี้ก็จะมีเปลี่ยนชุดคลัตช์นะคะ แล้วก็ ถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกเติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปเพิ่มนะคะ เปลี่ยนชุดลูกยางโอลิง เปลี่ยนกรองแอร์นะคะ แล้วก็แวกอากาศเติมน้ำยาแอร์พร้อมกับเปลี่ยนตัวไดเออร์นะคะ ไดเออร์ก็คือตัวนี้นะคะ รถ Honda City นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 5 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 26 นะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 222625 นะคะ หรือ 222,625 กิโลเมตรนะคะ รถ Honda City นะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ รถ Honda City นะคะ เข้ามาด้วยอาการ ชุดหน้าคลัตช์ไม่ทำงานนะคะ มีแรงดันน้ำยาแอร์อยู่นะคะ
เตรียมสายไว้นะแฟน
เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทเครื่องดูกันนะคะ สตาร์ทเครื่องค่ะ
ลองนะครับผม
จะเห็นว่าชุดคลัตช์ไม่ทำงานนะคะ ก็คือ ตัวด้านล่างตัวนี้นะคะ ก็คือชุดคลัตช์นะคะ เดี๋ยวเราจะลองปิดแอร์เปิดแอร์ดูกันนะคะ เปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์แล้วนะคะ ชุดหน้าคลัตช์ก็ยังไม่ทำงานนะคะ แต่ว่าพัดลมทำงานทั้งสองตัวนะคะ ปิดแอร์ค่ะ ปิดแอร์พัดลมหยุดนะคะ รถใช้งานมาแล้ว 222625 นะคะ หรือ 222,625 กิโลเมตรนะคะ รถคันนี้เคยเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์มาแล้วนะคะ แต่ว่าตัวไดเออร์ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ Honda City
เปิ้นคิดอยู่600 บาท ที่กึ่งคอยนะถ้าบ้านคุณต้องหาซื้อฝาตัวนี้ใหม่ ซึ่งมันหายากละเพราะ Honda มันจะกัดกันแทบทุกคันเลย ผมบอกว่าถ้าเกิดถ้ามีเวลานะตลับลูกปืนอย่างที่ในตารางเนาะ สักแสนโล
คอมแอร์ของรถ Honda City นะคะ ปัญหาที่เราเจอตอนนี้ก็คือ ตัวน็อตขาดนะคะ เพราะว่าเป็นสนิมนะคะ เพราะว่าไม่ได้แกะมานานนะคะ แล้วก็ปัญหาอีกหนึ่งอย่างก็คือตัว คอคอมนะคะ ที่เราโยกให้ดูกันเมื่อกี้นะคะ ถ้าปกติจะต้องไม่โยกนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปฝังปลอกคอคอมใหม่นะคะ เซตอะไหล่ของรถ Honda City หลักๆเลยก็จะเป็นชุดคลัตช์นะคะที่ไม่ทำงาน เราก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะคะ ก็คือตัวด้านบนนะคะ
ติดกับ ได้ละ
ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะคะ สังเกตจากคอยคลัตช์นะคะ ก็จะเห็นว่าแตกแล้วนะคะ แล้วก็ไหม้นะคะ แล้วก็จะมีตัวลูกยางโอลิงนะคะ ตัวน้ำมันคอมเราก็จะถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ ส่วนตัวไดเออร์แนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ แต่คันนี้วิ่งมา 200,000 กว่าแล้วนะคะ
เอากล้วย
ในส่วนของตัวกรองแอร์เราก็เลือกใช้มาตรฐานโปรเทคนะคะ ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้นะคะ ในส่วนของตัวของเก่านะคะ ก็จะเห็นว่าเริ่มอุดตันนะคะ แล้วก็ ไม่เป็นรูปเป็นร่างนะคะ ก็จะทำให้ฝุ่นเข้าไปภายในตู้แอร์ได้นะคะ ทั้งหมดนี้คือเซตอะไหล่ของรถ Honda City นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงรถกันค่ะ แผงแอร์ของรถ Honda City นะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดล้างทำความสะอาดให้นะคะ หลังจากที่เปลี่ยนตัวไดเออร์เรียบร้อยนะคะ ถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกจากคอมของรถ Honda City นะคะ
ถิ่นบ้านๆของเราเนาะ เราไปแอลโฮมสเตย์เขาอยากได้กินกาแฟแบบรสชาติดี
หน้านี้บ้านเขานะครับ
อันนี้แม่นี่กาแฟนี่ผมเอามาใส่ขวดมา
คอมแอร์ของรถ Honda City นะคะ
ไม่ได้
หลังจากที่เราเอาไปฝังปลอกคอคอมเรียบร้อยก็คือตัวนี้นะคะ
เชียงใหม่เดียวไม่
ถ้าดูจากมุมด้านบน
อายุนะก็ปวดหัว
ก็จะเห็นนะคะว่าเป็น ตัวเหล็กด้านนอกนี้นะคะ
เป็น ผู้
ที่เราไปฝังปลอกคอคอมใหม่ให้นะคะ
มีความเสี่ยง อาจเป็นเบาหวานระยะแรก ส่งงานหน้าเลย
เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ ของรถ Honda City หลังจากที่เราคว่ำถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกมานะคะ
ถนนโล่งแล้วครับท่านบนมา
ครับ